สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนละค่ะที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะสปปลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อเมริกา ออสเตรเลีย ไอร์แลนด์ ฝรั่งเศส คนไทยทุกคนนะคะ ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจดูคลิปคอมเมนต์ทักทายกันกดติดตามที่ช่อง มายเลิฟ เจ ห้าเก้าแปด Channel ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ มายเลิฟ เจ ก็มาพูดข่าวสารนะคะ วันนี้ มายเลิฟ เจ ก็ไปฟังคลิปของป้าเมื่อคืนนะคะ ที่ไลฟ์สดเพราะเมื่อคืนฟังไม่จบเนาะ ง่วงนอนมากก็เลยเข้านอนก่อนค่ะ ก็เลยมาย้อนฟังวันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงเนาะนะคะ ก็เป็นการพูดถึงลุงกับคุณนาทีนั่นแหละเนาะทุกคนก็คงเข้าใจแล้วล่ะค่ะนะคะ ด้วยความห่วงใยทั้งสองฝ่ายเขาห่วงใยซึ่งกันและกันแหละค่ะ แล้วทุกคนที่ติดตามในในชีวิตของลุงป้าก็จะรู้ดีว่าคุณนาทีคุณยูเนี่ยมีความจริงใจให้ลุงป้าแค่ไหนใช่ไหมคะทุกคนนะคะ แต่ก็มีบางอย่างที่ไม่เข้าใจกันนิดๆหน่อยๆเป็นเรื่อง เล็กมากค่ะ ทุกคนปรับความเข้าใจกันก็ดีกันได้แล้วค่ะ มันไม่ได้อะไรมากมายมาดามเจถึงบอกว่าวันเวลาผ่านไปเนี่ย คือคุณนาทีจะเข้าไปหาลุงเมื่อไหร่ก็ได้แหละค่ะ แต่ไม่ได้ไปประจำนะคืออยากจะไปอยากจะไหว้ปู่ พาครอบครัวไปไหว้ปู่ก็ได้เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะเพราะลุงป้าไม่ได้ห้ามในส่วนนั้นอยู่แล้วนะคะ เมื่ออยากจะไปหาไปเที่ยวหาคิดถึงกันก็ไปหากันได้เหมือนเดิมค่ะ ก็อยากให้อยู่กับครอบครัวนั่นแหละเนาะก็หวังว่าคุณยูแล้วก็คุณนาทีก็จะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันครอบครัวนะคะ มายเลิฟ เจ บอกเสมอนะคะว่าครอบครัวสำคัญที่สุดนะคะ สถาบันครอบครัวนี้ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งค่ะนะคะ เพราะว่าเราคือครอบครัวเดียวกันเนี่ยสถาบันครอบครัวเนี่ย มันสำคัญมากกว่าสิ่งใดนะคะ ถ้าเราอยากเห็นลูกของเราโตขึ้นในอนาคตข้างหน้า อยากให้เขามีพร้อมเราผู้เป็นพ่อเป็นแม่นี่แหละค่ะ จะปรับปรุงแล้วก็ปรับความเข้าใจกันนะคะทำทุกอย่างเพื่อ ลูกของเราค่ะ อนาคตข้างหน้าลูกของเราจะโตเป็นอะไรทำยังไงนะคะ เขาจะคิดหรือ ทำตัวตนเขาแบบไหนคืออนาคตของเราในวันที่เราสอนเขาวันนี้แหละค่ะ เมื่อเราสอนและอบรมเขาในวันนี้ อนาคตข้างหน้าเขาก็จะเป็นคนตัดสินใจเองแหละค่ะ ว่าเขาจะทำยังไงเนาะแต่เมื่อเราเห็นครอบครัวหรือสถาบันของเราเนี่ยสมบูรณ์แล้ว อนาคตข้างหน้านะคะ ลูกหลานของเราจะเป็นยังไงก็อยู่ที่ลูกหลานของเราเนี่ยแหละค่ะ จะ เอาสิ่งที่เราสอนไปปฏิบัติหรือเปล่าเนาะก็อยากให้กลับมาเหมือนกันค่ะ เพราะ มายเลิฟ เจ ปรารถนาให้ทุกครอบครัวมีความสุขอยู่กันแบบยืดยาวนะคะ จนแก่เฒ่านะคะ จากโลกใบนี้ไปด้วยความรักความห่วงใยความปรารถนาดีซึ่งกันและกันนั่นแหละค่ะเนาะ ไม่มีใครอยากให้ครอบครัวคนอื่นแตกแยกแน่นอนนะคะ เนาะในส่วนนั้นนะคะ อดีตบางทีคนเรามันอาจจะผิดพลาดไปแล้วเหมือนที่ป้าบอกนะเนาะเวลาลุงนะคะ เคยนอกใจอะไรไป เขาก็เก็บอดีตเหล่านั้นนะคะ มาปรับปรุงแก้ไขตัวเอง ก็อนาคตจะไม่ทำแบบนั้น เขาก็อยู่กันมาทุกวันนี้นะคะ อนาคตเราไม่ไม่รู้หรอกค่ะนะคะ ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะ เมื่อเราทำดีแล้วเราจะไม่เสียใจหรอกค่ะว่า อนาคตของเราน่ะ ในเมื่อเราทำดีที่สุดแล้ว อนาคตมันจะมาแบบไหนน่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราจะไม่เสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้นเลย เพราะเราได้ทำดีที่สุดแล้วนั่นแหละค่ะเนาะ นะคะ มายเลิฟ เจ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวนะคะ รักกันค่ะ ไม่ว่า เราจะทะเลาะเบาะแว้งกันแค่ไหน มันก็ลิ้นกับฟันนั่นแหละค่ะ เรากินข้าวเราเคี้ยวลิ้นตัวเองเลย ฟันมันยังไปกัดลิ้นของเราเองทั้งๆที่เราก็สามารถควบคุมมันได้ แต่มันก็ยังควบคุมไม่ได้เห็นไหมคะ เวลากินอะไรอร่อยๆเนี่ยนะคะ ไปเผลอไปกัดลิ้นตัวเองก็เลือดซิบเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ คือคนเรามันสามารถทะเลาะกันได้ทุกเมื่อนั่นแหละค่ะ อยู่ที่ว่า สิ่งที่เราทะเลาะน่ะ เราจะเอาจับมาเป็นประเด็นไหม ถ้าเราพูดพูดกันไปแล้วต่างคนก็คือหยุดไปในตอนนั้น ก็หันมาพูดคุยกันปรับความเข้าใจกัน มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ นะคะ นั่นแหละค่ะ คือสถาบันครอบครัวนะคะ ทุกที่นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนค่ะ ทะเลาะกันทุกที่ แม้แต่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลเนี่ย คนในครอบครัว แม้แต่ครอบครัว มายเลิฟ เจ มันก็พูด นะคะ มีปัญหากันทะเลาะกันนะคะ เหมือนกันทุกที่แหละค่ะ เพราะนั่นคือคน นะคะ คนไม่ว่าจะเป็นคนที่ไหนก็คือคนนะคะ ความคิดเห็นแตกต่างหรือว่า คำพูดคำจาอาจจะไม่ลงรอยกันนะคะ แต่เมื่อเราปรับความเข้าใจกันนะคะ พูดไปแล้วก็แล้วไป ไม่ต้องเก็บมาคิด ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ ไม่ต้องเก็บมาเป็นอารมณ์ มันก็จะผ่านเลยไปค่ะ และเราก็เก็บบทเรียนเหล่านั้นแหละมา มาเปลี่ยนแปลงความคิดของตัวเองว่าทำยังไงเราจะให้ครอบครัวของเราสมบูรณ์แบบได้นั่นแหละค่ะเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวนะคะ พ่อป้าก็ออกมาพูดแล้วเนาะว่า ใครจะโทรไปใครจะทำอะไร ลุงเขาจะเปิดโฟนให้ป้าได้ยินทุกครั้งนั่นแหละค่ะ นอกจากว่า ผู้ใหญ่นะคะ ที่ปรารถนาดีไม่คิดจะนะคะทำให้ลุงป้าเสียหาย ลุงป้าถึงจะปิดเสียงนะคะ แล้วก็คุยธุระกันนั่นแหละค่ะเนาะ อันนั้นก็คือ ลุงป้าก็ย่อมรู้ดีแหละค่ะว่าคนไหนที่ลุงป้านะคะ ให้ความเคารพนับถือและก็เชื่อใจได้มากที่สุดนั่นแหละค่ะเนาะ ก็ระวังตัวก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าบางทีเนาะคนเรามันรู้หน้าไม่รู้ใจนั่นแหละค่ะเนาะ บางทีเราคิดว่าคนนี้ดีที่สุดกับเราแล้ว แต่มันก็ไม่ใช่ที่สุดของที่สุดนั่นแหละค่ะเนาะ ในส่วนตัวของ มายเลิฟ เจ เหมือนขึ้นข้อหัวข้อเมื่อวานนี้นะคะ นะคะ ความ ที่เราคือ เขาเรียก เรามีความรักความ อะไรดีๆต่อกันเนี่ยนะคะ เราจะไม่มีข้ออ้างหรอกค่ะว่า เขาเป็นแบบนี้ฉันไม่ต้องการในสิ่งที่เขาเป็นแบบนี้นะคะ คือความรักความปรารถนาดีที่เรามอบให้กัน คือความจริงใจที่เรามีให้กันเนี่ยค่ะ มันจะไม่มีข้ออ้างใดๆเลยว่า ถ้าเราจริงใจให้คนนี้แล้ว มันจะไม่หาข้ออ้างมาหรอกว่า เขาเป็นแบบนี้ เขาเป็นแบบนี้ เราไม่ชอบเขาเป็นแบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย คือทุกคน มันมี มันมีเขาเรียกอะไร การกระทำของตัวเองแต่ละคนมันแตกต่างกันอยู่แล้ว ไม่สามารถที่จะทำให้ได้เหมือนคนคนนี้ทุกอย่างหรอกค่ะ เพราะต่างคนต่างดำเนินชีวิตของตัวเองเนาะนะคะ ถ้าอะไรที่มันเกินเลย เราถึงจะสามารถตักเตือนกันได้ใช่ไหมคะทุกคน ก็คือตักเตือนด้วยความหวังดีด้วยความห่วงใยเนี่ยแหละค่ะ ไม่มีข้ออ้างที่จะมาบอกว่าเธอทำอย่างนี้ฉันไม่ชอบเธอนะ เธอทำอย่างนี้ฉันไม่ชอบเธอนะ และฉันจะเอาเธอออกมาพูดแบบนั้นแบบนี้มัน มันไม่ใช่ความจริงใจที่ให้กันแบบบริสุทธิ์นะคะเนาะ มันคือ มัน มันคือความจริงใจที่มีข้ออ้างนะคะเนาะ ก็ถ้าเราคิดจะจริงใจกับใครก็ไม่ต้องตั้งข้อ กำหนดว่าเขาต้องเป็นเหมือนเรา เขาต้องเป็นอย่างนี้ เขาต้องทำเหมือนเรา เขาต้องเป็นอย่างที่เราคิดนะคะ นะคะ อันนั้นมันไม่ใช่ ความปรารถนาดีที่เราจะส่งถึงกันแหละค่ะนะคะ เมื่อเรา คบกันแล้วอะนะคะ ให้ใจกันแล้วเนี่ย ก็คือให้อิสระแต่ละคนที่จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ แต่ถ้าหน้าที่ที่ทำแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่โอเค เราก็พูดคุยกันแล้วก็ตักเตือนกันเท่านั้นแหละค่ะ มันไม่มีปัญหากันอยู่แล้วนะคะ ในส่วนนั้นเนาะ มีอะไรก็พูดคุยกันนั่นแหละค่ะเนาะ วันนี้ว่าจะไลฟ์สดมันก็มีเสียงเพลงมาเนาะนะคะ มีเสียงเพลงแทรกเข้ามา มายเลิฟ เจ เจ ก็กลัวว่าไลฟ์ไปแล้ว เสียงเพลงเข้ามันก็จะติดแดงเนาะ เพราะว่า มายเลิฟ เจ ทำคลิปไม่ค่อยเป็น ทำไลฟ์อะไรไปกดตรงนั้นไปกดตรงนี้ไม่เป็นหรอกค่ะ ทำคลิปได้ ไลฟ์สดได้ ลงได้ แค่นั้นแหละค่ะ ทำอย่างอื่นไม่ค่อยเป็นเหมือนที่ มายเลิฟ เจ เขียนไปบอกลุงนั่นแหละ ลุงให้ไปทำอะไรนะ การอัดคลิปอัดเสียงวิธีทำเป็นแบบไหน เอาออกมาแบบไหน มายเลิฟ เจ ไม่รู้หรอกค่ะ ทำไม่เป็น และไม่คิดจะทำด้วยนะคะ เพราะไม่คิดจะไปอัดเสียงใครนะคะ เพราะไม่คิดจะไป เอาเสียงใครออกมาเปิดเผยนั่นแหละค่ะเนาะ เมื่อเราจริงใจให้ใครสักคนเนี่ย เวลาเราคุยโทรศัพท์เนี่ย จะไม่มีการ ทำสิ่งนั้นแน่นอนค่ะ มายเลิฟ เจ เจ นะคะ ให้ใจใครแล้วก็ไม่คิดที่จะไปอัดใครให้ เอามาเป็นประเด็นหรอกค่ะเนาะ ก็ฝากทุกคนแล้วกันนะคะ ฝากพี่ๆน้องๆติดตามนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจทุกคนแหละค่ะ มายเลิฟ เจ ให้กำลังใจทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณปุ้ยพี คุณแมวน้องเซนดี้นะคะ คุณป๋าช่างแม่งนะคะ คุณ ทนายนพทนายนง คุณทนายอุทัยนะคะ แล้วก็คุณนาที โอ้ยหลายช่องมากค่ะ น้อง สารพัดเลยค่ะ ที่ มายเลิฟ เจ ไปดูเนาะ น้องไมเมนะคะ คุณไมเมเนาะ ไม่รู้เป็น เห็นเห็นยังสาวๆอยู่เนาะก็คงจะเป็นน้องหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะนะคะ คุณใสๆนะคะ คุณจี คุณบุตร คุณอะไรนะดุษณีคุณพี่ดุษณีอุ้ย มายเลิฟเจไปดูแทบทุกช่องแหละค่ะคือให้กำลังใจกันหมดแหละค่ะเนาะไม่ว่าจะเป็นช่องไหนนะคะ มายเลิฟเจเจก็ไปดูทุกช่องนั่นแหละค่ะเนาะคือ มายเลิฟเจให้สิทธิของแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นช่องคุณเอเชียช่องใครก็แล้วแต่นะคะ ถ้าไม่ด่ากันนะคะ ถ้าด่ากัน มายเลิฟเจเข้าไปแล้วก็ออกมาเพราะ มายเลิฟเจไม่ชอบการด่านะคะ คือให้กำลังใจแต่ไม่แนะนำไม่อยากให้ใครมาด่าใครนะคะ หรือใช้ข้อบิดเบือน และ ข้อบิดเบือนมามาทำร้ายกันซึ่งกันแหละค่ะ มายเลิฟเจไม่เห็นด้วยในส่วนนั้นนะคะ คุณทำคลิปไปนะคะเล่าข่าวสารไปแต่อย่าใส่ร้ายหรือชี้นำ หรือบิดเบือนข้อมูลเท่านี้แหละค่ะ สิ่งที่ มายเลิฟเจเจอยากจะเห็นทุกคนรักกันนะคะเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ มายเลิฟเจเจ ยืนอยู่ข้างลุงป้าไม่เปลี่ยนใจ ลูกหลานปู่ปาริจิตทุกคนจะเจอกันนะคะ เมื่อมีโอกาสคงได้เจอกันที่ลานปู่ปาริจิตนั่นแหละค่ะเนาะคลิปนี้ก็พูดประมาณนี้เนาะ มายเลิฟเจเจจะไปทำงานแล้ว ก็ฝากเป็นกำลังใจทุกช่องทุกทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครเนาะน้องมนตรี มายเลิฟเจก็เข้าไปดูน้องโอ๊ตเชียงใหม่ มายเลิฟเจก็ไปดูค่ะนะคะคอมเมนต์บ้างไม่คอมเมนต์บ้างนะคะ ก็คือเราเจอใครเจอคลิปคนไหน เราก็ไปให้กำลังใจแค่นั้นแหละค่ะ เนาะแล้วเอกฎทางช่อง YouTube เขาก็ไม่อยากให้เราไปนะคะ แนะนำอะไรพวกนี้เนาะนะคะ ก็ เราทุกคนรู้กันดีแล้วกันนะคะ ว่าเราจะติดตามใคร หรือเราจะให้กำลังใจก็ ทุกคนย่อมรู้ดี ซึ่งกันและกันนะคะ เราไม่ต้องโฆษณาอะไรมากเนาะก็ให้เข้าใจว่า เราเป็นกำลังใจให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เจอกันนะคะในคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ลุงป้าแล้วกันนะคะ ใครที่พอมีกำลังเนาะฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ ที พี Skin ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีอย.รับรองคุณภาพรับรองผู้บริโภคนี่แหละค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้ลุงค่ะ คลิปนี้ก็ ขอให้ เอฟ ซี My Love เอฟ ซี ลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนสุขภาพพลานามัยแข็งแรงแข็งแรง ธุรกิจก็ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ใครทำอะไรก็ให้ประสบผลสำเร็จนะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ